สวัสดีครับทุกท่านครับ อ่ะ วันนี้ผมจะมาทำไข่ใบนี้นะครับ ให้เป็นกระต่ายให้ดูนะครับ ไข่นะครับ ผมส่วนมากแล้วผมจะทำไว้กินกับยำหัวปลีกุ้งสด แล้วก็ยำถั่วพูนะครับ อ่ะ เรามาดูกันครับว่าไข่จะเป็นกระต่ายได้ยังไง วิธีการนะครับ ตอนที่เราต้มไข่ไม่ต้องไปคนไข่นะครับ ต้มคือปล่อยไว้เลย เพื่อจะให้ไข่เหลืองนะครับ มาอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ นี่ครับ เราก็กดลงนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาทำหูนะครับ แล้วก็หางของกระต่ายก่อนนะครับ จากนั้นก็กรีดด้านหน้าครับ จากนั้นก็จะมาใส่ตานะครับ เสร็จแล้วก็เอาพริกไทยอ่อนนะครับ หรือว่าพริกไทยดำก็ได้นะครับ ทำเป็นตานะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่แหละเราก็จะได้กระต่ายนะครับ สำหรับกินกับยำถั่วพู หรือว่ายำหัวปลีกุ้งสดครับผม ถ้าใครสนใจอยากลองทำดูก็ทำตามผมได้ครับ ถ้ามีตุ๊กตาตัวอื่นที่น่าสนใจ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ